สวัสดีครับ AppDisqus ครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องมือถือรุ่นใหม่ของ Oppo นะครับ Oppo N1 Mini นะครับ ก็เป็นรุ่นตัวเล็กนะฮะของ Oppo N1 นะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้ตัวเล็กนะฮะ แต่ว่าสเปคไม่เล็กเลยครับ แล้วก็เป็นมือถือที่เกิดขึ้นมาเพื่อสำหรับคนรักการเซลฟี่นะฮะ ตอนนี้ใครๆก็ชอบการเซลฟี่นะฮะ ถ่ายภาพตัวเองแล้วก็แชร์ลงโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ เนี่ยครับ กล่องค่อนข้างดูดีนะฮะ เรียบหรูครับ สีขาวจั๊วะทั้งตัวเลยนะฮะ แล้วก็เนี่ยฮะมาพร้อมกับอีกกล่องหนึ่งเล็กๆเนี่ยนะครับ ก็คืออุปกรณ์เสริมที่ Oppo N1 ก็เคยแถมตัวนี้มาเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้คือ O-Click ครับ ก็ทำงานเป็นรีโมทสำหรับการ ลั่นชัตเตอร์ให้กับ Oppo N1 Mini นะฮะ เนี่ยครับ O-Click ครับ เชื่อมต่อผ่านทางบลูทูธนะครับ มาดูสเปคกันนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ย Oppo N1 Mini นะฮะ ขนาดตัวเครื่องเนี่ยก็จะอยู่ที่ 148.4 นะฮะ คูณ 72.2 คูณ 9.2 มิลนะฮะ หนา 9.2 มิลอาจจะดูเยอะ แต่ว่าพอจับจริงๆ แล้วเนี่ยผมว่ามันกระชับมือดีนะฮะ ก็เล็กลงกว่าเดิมเยอะฮะ ตัวเก่านี่ตัวใหญ่มากเลยครับ <laughs> ตัวนี้หนัก 151 กรัมนะครับ ก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะฮะ เนี่ยครับ มาพร้อมกับกล้อง 13 ล้านพิกเซล ซึ่งสามารถบิดหมุนได้นะครับ สามารถถ่ายภาพตัวเองด้วยกล้องหลักได้ ทำให้เวลาคุณถ่ายภาพตัวเองเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้กล้องหน้าแล้วนะฮะ ที่ความละเอียดน้อยๆฮะ แต่ว่า สามารถถ่ายด้วยความละเอียด 13 ล้านพิกเซลเต็มๆได้เลยครับ พร้อมกับมีโหมด auto focus ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็หน้าจอนะฮะขนาด 5 นิ้วฮะ เป็นหน้าจอ IPS นะครับ ความละเอียด 720p ครับ เดี๋ยวจะแกะกล่องให้ชมกันนะครับ นี่ครับผมแกะซีลออกมาแล้วนะครับ กล่องนี้จะเป็นกระดาษที่หุ้มด้วยวัสดุคล้ายๆกับหนังนะฮะ โอ้ ผมว่าดูดีฮะ เนี่ยครับ หุ้มวัสดุคล้ายๆหนังนะครับ ไม่ใช่กล่องกระดาษธรรมดาครับ ดูดีมากครับ เดี๋ยวจะแกะให้ชมกันนะฮะ เนี่ยครับ นี่แกะมาแล้วจะเห็น Oppo N1 นี่ของใหม่แกะกล่องเลยนะฮะเนี่ย <laughs> เอี่ยมมากครับ ครับผม นี่ครับ Oppo N1 Mini นะครับ ขนาดก็เล็กลงจากเดิมเยอะครับ เนี่ยครับ ลองถือในมือผมนะฮะ เนี่ยครับ เล็กลงกว่าเดิมเยอะมากนะครับ ค่อนข้างกระชับมือดีครับ หน้าตาสวยเหมือนเดิมฮะ ผิวก็เป็นแบบว่า soft skin ครับ ที่ Oppo ใช้มาในหลายรุ่นนะฮะ จะเป็นวัสดุกึ่งเงากึ่งไม่ใช่กึ่งด้าน กึ่งด้านแบบ นุ่มๆฮะ มันจะเป็นผิวแบบด้านๆนุ่มๆนะครับ เนี่ยครับ เป็นด้านๆนุ่มๆ ดูดีมากครับ เนี่ยครับ กล้องหมุนได้นะฮะ เดี๋ยวมาดูในกล่องกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยครับ แกะมาจะเจอกล่องใบแรกก่อนนะฮะ เนี่ยครับ แน่นเหมือนกันนะฮะ <laughs> พอดีเครื่องเลย พอดีกล่องเลย จะมีเนี่ยครับ เป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ เนี่ยครับ เป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ แล้วก็ในกล่องเนี่ยจะมี หัวปลั๊กครับ สีขาวน่ารักฮะ หัวปลั๊ก โห ข้างในกล่องนี้ดูหรูหรามากเลยนะครับเนี่ย จัดแบ่งได้ดูดีมากฮะ หลังๆนี่ Oppo ทำกล่องมาสวยทุกรุ่นเลยนะครับเนี่ย ตอนไฟ 7 ก็สวยมากครับ ไฟ 7A แล้วก็ไฟ 7 ดูหรูหรามาก มีหูฟังมาให้นะฮะ จะเป็นแบบ earbud ครับ เนี่ยครับ เป็นหูฟัง earbud นะฮะ สีขาวครับ แล้วก็ สาย USB ครับ เนี่ยครับ ใส่มาได้พอดีเครื่องมาก แน่นพอดีเลย เป็นสายไมโคร USB นะครับ เนี่ยครับ ของใหม่เลยฮะ นี่ครับ ก็มีเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวดูในกล่องเล็กๆโน้ตมีอะไรบ้างนะข้างใน เนี่ยครับ มีคำแนะนำสำหรับอุปกรณ์นะครับ นี่ครับ มีควิกไกด์ครับ นี่ครับ หมดแล้วฮะ มีเท่านี้ครับในกล่อง มาดูที่ O-Click บ้างนะครับ อุปกรณ์ O-Click จะเป็นกล่องพลาสติกนะครับ อุปกรณ์ O-Click นะครับ เป็นกล่องพลาสติกสีขาวครับ นี่ครับ มี O-Click อยู่ข้างในนะฮะ พร้อมกับแบตเตอรี่แบบ วงกลมครับ มาดู O-Click กันนะครับ นี่ผมไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ ผมรู้สึกว่ามันเล็กลงจาก O-Click รุ่นก่อนฮะ หรือว่ามันขนาดเท่าเดิมก็ไม่รู้นะ ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ เนี่ยครับ แต่รู้สึกมันเล็กลงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันเป็นรีโมทฮะ ก็คือเวลาคุณต้องการ อย่างเช่น เวลาคุณต้องการถ่ายภาพเนี่ย บางทีคุณไม่จำเป็นต้องถือกล้องเองฮะ ไม่จำเป็นต้องถือมือถือเอง คุณก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นตัวลั่นชัตเตอร์ได้นะครับ เนี่ยครับ อย่างเช่นให้เพื่อนถ่ายอยู่เนี่ย แล้วพอได้จังหวะดีๆ คุณก็กด O-Click เข้าไปเนี่ยฮะ ก็เป็นการถ่ายภาพนะฮะ หรือว่าอาจจะ มีอุปกรณ์เสริมอย่างขาตั้ง อย่างตอนนี้มือถือมันมีขาตั้งเลยใช่ไหมครับ คุณก็สามารถเอามือถือไปไว้ที่ขาตั้งได้ แล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวรีโมทควบคุมครับ ในการถ่ายภาพลั่นชัตเตอร์นะครับ นี่ครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่มีประโยชน์มากนะฮะ เหมาะสำหรับมือถือที่เน้นเรื่องกล้องถ่ายรูปครับ หน้าตาสวยด้วย เนี่ยครับ นี่ครับหน้าตาของ Oppo N1 Mini นะฮะ ขนาดกระชับมือมากขึ้นครับจากตัวก่อนนี้เขื่องมาก <laughs> นี่ฮะกล้องหมุนได้นะครับ นะครับ กล้องหมุนได้ นี่ฮะ สามารถพลิกมาถ่ายหน้าตัวเองได้อย่างนี้ครับนี่ก็เป็นเซลฟี่แล้วแล้วก็สามารถปรับมุมได้ด้วยครับ นี่ครับทำให้เราสามารถถ่ายภาพในมุมที่แตกต่างได้นะฮะมุมแปลกๆเนี่ยครับ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยผมค่อนข้างถูกใจตั้งแต่รุ่นที่แล้วนะแต่ว่าพอไป Oppo N1 Mini เนี่ยก็เดี๋ยวมาลองดูกันฮะว่าผมจะถูกใจอีกหรือเปล่านะครับ สำหรับสเปครุ่นนี้เนี่ยจะใช้เป็น Snapdragon 400 นะครับ ก็สเปคค่อนข้างดีเลยนะฮะเป็น Snapdragon 400 เนี่ยครับความเร็ว 1.6 กิกนะฮะแล้วก็หน่วยความจำในตัว 16 กิกนะครับ แล้วตัวนี้แรม 2 กิกนะฮะ พูดไปแล้วเนี่ยผมว่าสเปคของ Oppo N1 Mini นี่มันก็ ค่อนข้างสูงนะ กับราคาเนี่ยเปิดตัวที่ 12,990 บาทนะครับผมว่าเป็นมือถือที่น่าจับตามองมากฮะสำหรับราคา 10,000 ต้นๆนะครับระดับหมื่นต้นๆนี่น่าจับตามองมากเพราะว่าใช้ชิป Snapdragon 400 ยอดนิยมนะครับ ความเร็ว 1.6 กิกแล้วก็ หน่วยความจำในตัว 16 กิกนะครับแรม 2 กิกผมถือว่าอยู่ในระดับที่สูงนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องแรมฮะ2 กิกราคาหมื่นต้นๆนี่ไม่ค่อยมีให้แรม 2 กิกกันนะครับเต็มที่ก็ 1 กิกอะฮะ เนี่ยครับ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับ Android Jelly Bean นะครับ 4.3 ครับ มาพร้อมกับ Color OS นะครับเห็นเขาบอกว่า มันจะได้อัพเป็น KitKat นะฮะน่าจะช่วงไล่ๆกับตัว Oppo Find 7 นะครับเพราะว่าเห็นบอกว่าจะมาพร้อมกับ Color OS 2.0 ครับ แฟนๆก็รอกันได้เลยนะฮะตัวนี้น่าจะอัพ KitKat ได้แน่นอนครับ โอเคครับสำหรับการ review เนี่ยเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวรอชมกันได้นะครับเดี๋ยวขอทดสอบก่อนครับสวัสดีครับ